ปลาเดี๋ยวหยิบปลาเดี๋ยวหยิบปลา
เหลือปลาเหลือปลาใส่เลย
เดี๋ยวใส่
อ๋อ
สวย
ไปละ
เสิร์ฟปลาเปล่าๆต่อ
อ้าว
กุ้ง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 
ไปกุ้ง
กุ้งกุ้งอยู่นี่
เอาจอยมึงเอาอะไรไปตายอ่ะ
เอาที่ได้เสิร์ฟข้ามเติร์กเมื่อกี้
ปลาอยู่ไหนวะ
ปลาไม่มีจาน
เอา
ปลาอ่ะเอาไปใส่นะ
ปลาในปลาปลา
อ่ะ
เฮ้ยเฮีย
อาร์ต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 สิ่งอยู่ในมือมึงเราเรียกถังดับเพลิงเพื่อน
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว
เอาปลาน่ะปลาน่ะ
เอ้า กูหยิบปลามาไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
เอา เมื่อกี้มึงหยิบถังดับเพลิง เอาอะไรมาปาวะเพื่อน
จำได้จ้ะ
มาก่อน
กุ้งกุ้งกุ้งโอเค
ปิ้วไม่ถึงอีก
สวย
ไม่ถึง สวยไม่ถึง
เฮ้ยพิษไอ้เหี้ย
เอา สวยเพื่อนสวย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 อ่ะกุ้ง
โอเค โอเค ไปเสิร์ฟเดี๋ยวเสิร์ฟเสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟ
ขอปลาขอปลาโยนปลาให้หน่อย
ครับ
เอ้ยชนชนชนโดนชน
อ่า
เดินชนชนเดินชน
ไอ้เหี้ย
แก้ไขข้าวสาหร่าย แตงกวา อ่ะใส่
ข้าว
โอเคข้าววาง
ข้าวโอเค
เออ แตงกวาใส่
เอ้า มันมี
เอ
สาหร่าย
คนเดินมาชนกูอ่ะ
าใค รเอาปลา
ก็ไอ้นี่มันเดินมาชนกูอ่ะ
อ๋อ
เอา
กูกำลังจะวาง
เดี๋ยว
เท
ของกูอ่ะ
ใครใส่ปลาวะน่ะ
กูนี่แหละใส่
ข้าว กู
แต่ว่ามัน
โอเคเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย จอน
เสิร์ฟก่อนนะ
ล้าง
อุ้ยเฉียดตูด
ปลา
ปลาปลาปลา
เท
ปลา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 อยู่ไหนอ่ะปลา
โอเค
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วต่อ
ข้าว ข้าวสาหร่าย
ข้าวสาหร่ายแต่
โอ้ย
โอเคผักแดงบนพื้น
เชิญซอย
นี่ช่วยกันซอยด้วยโอ้เอามันด้วยทั้งเอามันช่วยกันซอยอีกโอ้ยของจริงว่ะคอนเทนต์
แล้ว
อ่ะเติร์กเตรียมเอามันทอดไป
แล้วก็มันเปล่า
เติร์กเอามันไหมเติร์กเอามันเปล่า
แล้วก็มันเปล่า
ไก่
มัน
แล้วหั่นให้หน่อย
เนื้อ หั่น
โอเค
หั่นเนื้อแล้วใส่รางมาใส่รางมาก็ได้นี่ต้องทอดก่อนต้องทอดก่อน
จอน
ใส่ราง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่เดินได้เพื่อนเดินได้
ใส่ราง เอาเหรอโอเคโอเค
เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แพนิคเหลือเกินเอ้าไอ้เหี้ยตุ๊ระวังร่วง ปาดได้จนเดินบิด
เอ๊ะเอ๊ะเอารับรับ สวย
ไอ้เหี้ยชอบสไลด์ มาส่งเลย จอร์ดมึงวางตอนที่ชี้วางก็ได้นะ
เอา
อ๋อผักเขียวเหรอยังผัก
อ่า
ผักยังไม่มีผักเขียวเนื้อก็ยังไม่มีเนื้ออยู่ไหนอะทำไม
เขียวไม่ได้ทำใช่ไหม
นี่ไงเนื้อ
ไหนไหนอยู่นี่ไหนไหนอยู่นี่
เนื้ออยู่นี่ เนี่ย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 
ใคร เอากระทะไม่เอาเนื้อมา เอาตก
เสร็จแล้วโยนก็ได้นะอย่างนี้เอ้า
ไอ้
เอา
มึงจะย้อน
เหี้ย เอาตก
ตกพร้อมกระทะด้วย จัดให้
โอ้เชี่ยแม่งฟ้าเสียงฟ้าร้อง
เอาไป
บ้านกูเองเพื่อน
เอาไป
บ้านกูอย่างดังเลยตอนนี้
บ้านพวกมึงก็อยู่ด้วยกันปะ
ไป
ไอ้สัส
ไม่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 
มีแต่กูที่ไม่ได้ยิน
แต่ไม่มีอะไรไม่หมด มึงก็เอากระทะกูไป มึงเกินเนี้ยมึง เนี้ยจะไม่ ที่หมอมึงนี่เพื่อนตรงนี้ เอาจานมาดิเดี๋ยวล้างให้
เอาไป
เดี๋ยวกูไปล้างจาน
ไปกูเอาไปฮะ
เดี๋ยวกูซอยเนื้อก็ได้ rotate rotate rotate
กูล้างให้กูล้างให้
โยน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  เดียวมากเพื่อนเดี๋ยวเยี่ยกับไม่
rotate rotate rotate
โรเทตโรเทต
เอาไป เอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอา จานกูอยู่ไหนนะอยู่นี่โอเค
โยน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  ไอ้ มึงใช้จอยจริงเอ้า
เอา
เบอร์เกอร์
ลมก็เดินตามลม เดี๋ยวมันจะมีลม
เอาเชี่ยตกเลย
ปั๊บลมปิว
สวย
ไก่ไก่
ก็
ไอ้เหี้ย
ไก่
ไอ้เชี่ย
ไก่
ไก่
ก็นั่นแหละกูจะเอาไก่อะ
ไก่ได้แล้ว
โยนมาโยนมา เฮ้ยที่หันตรงนั้นมีอยู่นี่
มา มัน
เออ
เอาตกอีกแล้วเชี่ย
เอาตรงอีกแล้ว
มันอยู่ข้างล่างดึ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 ง มันอยู่ข้างล่างซอย
เอามัน รู้สึกเป็นภาระ
ทำมันแล้วนะทำมันแล้วนะทำมันแล้ว
สวย
ได้
โอเคไก่เหลือไก่ไก่
ไก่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 
ไก่ไปแล้วพากระจายไปแล้วโอ
สวย ไก่มัน
ไก่มัน
เค
ไก่มัน
ไก่มัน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  ข้างล่างทำไก่นะเดี๋ยวข้างบนทำมัน
จอนมึงเอาน้ำไปเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่เอาเอา
พี่เสิร์ฟมึงหิวแหละ
เอา เอา เอาเออนั่นแหละจานไปล้าง
ไปล้าง
เอาน้ำไปเสิร์ฟแล้ว
อาร์ตกูว่ามึงตื่นจริงๆเลยตอนนี้
แล้วเสิร์ฟ
เอา
แต่
แล้ว
ปลา
จานไม่รู้อยู่ไหน
เอาแตงกวาแตงกวาส่งมาแตงกวาส่งมาขอโทษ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 
ไอ้ยพิษ
แต่ก็ส่งมาโยนใส่หัวกูเฉยโรแลนด์
ต้องโคตร communicate เลยเนี่ย
ก็เขียวดิ
ไป
ก็
เฮ้ยข้าวตกข้าวตกข้าวตก
ไปทั้งหม้อ เขียวเขียว
เขียวเย้กูสั่นหุงข้าว
สะท้อนกลับมาพบกับข้าวที่ไม่มีข้าวไปให้เติร์ก เหี้ย
ไป
เอาเชียร์กดผิดโอ้
เทลิ ไม่อร่อยแน่เลยเมนูนี้เชฟ
Make
เฮเชฟกูเททิ้งแล้วมึง
Make it a beat จริงๆว่ะ
จาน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 
Make it a beat เมื่อกี้
มัน spacebar มันกดไม่ติดอ่ะทำไมมันกดมันมาโดนแล้วมันไม่ติดอยู่เรื่อยเลย spacebar เนี่ย
มึงชึบ
อะไรบ้างอ่ะ
แต่ที่วางอยู่บนเขียงสองอันอ่ะ
อืม
ใส่ ปลาใส่ปลามึงอีปลาใส่จอน อ๋อแม่งโดนถังขยะอยู่ จาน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  อาร์ตอาร์ตอาร์ตเพื่อนอาร์ต ฝั่งนู้นเครียดๆกัน
มันว่างมันว่างไง
เราจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจไหมฝั่งนู้นเขาเครียดกันอยู่ กด
ยาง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 
ไม่โดน โอ้551ดีขึ้น
สองใบ ต่อไปปลาเดี๋ยวช่วยหั่น หั่นขาเขียงก่อน เรานี่มันคนดีจริงๆเอาข้าวไปก่อนเลย
อ้าว
จานอีกใบใส่ปลาเย่ เราทำงี้ได้นะมึง
นะ
ของพ่อก่อนนะไม่
อ๋อโอเคโอเค
มันเยอะเกินแล้วมันหยิบไม่ได้มันเบียดมันเบียดมันเบียด
โอเคโอเคโอเค
มึงทำเป็นซูชิจานหมูนะมึงเนี่ยหั่นแล้วมึงก็ใส่ข้างๆอ่ะหมดเลย
<laughs>
มึงว่างงานอ่ะ
ว่างงานเหรอ
เนี่ยมึงหั่นก่อนอ่ะแล้วก็ไปใส่วางเลยทำซูชิจานหมุนนะมึง
เอ อ
ไอ้เหี้ยจอเขียวก็เลยเขียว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  ไอ้เหี้ยแบงค์เร่งไปหน่อยโทษทีโทษที
ไป
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอาร์ตใช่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 
หยิบหยิบหยิบในสายพานเลยนะ
อิราเชมาเซ
เออ
ปลาเติ๊ก
แตงกวากับปลา
<laughs> ไป
ค่อยๆไปเห็นไหมเนี่ยค่อยๆคืบคลานไปมันก็จะมีเมนูให้เพื่อนได้เรื่อยๆ
เอ อ โอ้
ใจเย็น
<laughs>
เอารีบต้องรีบต้องรีบ
เฮียคนละวนใช่ไหม เห็นอยู่ฝั่งนู้น
อ้าย
หั่น วางเลย ช่วยกันหั่นด้วย
แล้วไปไหน
ไอ้จอน
ใส่นั่นแหละนั่นแหละใส่กระทะ
อืม
เห็ดไม่ทันไม่ทันเห็ดอยู่ด้านล่างกระทะ
จานอยู่นี่
อืมอืม
ไก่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 ต้องไก่
เดี๋ยว
ไก่ไก่ไก่
เอาถึงเมนูไหนเนี่ย
ไม่รู้มั่วแล้ว
<laughs> อะไรวะน่ะ
อะไรวะนะ โอ้ 48แล้ววะ
อื ม
ไอโต้ไก่ กูโดนเท้าจะเป็นไงวะ ไม่โดน เสียใจวะ เนื้อแม่งทำไว้ตั้งสองงานไอ้เหี้ยไม่ได้เสิร์ฟเลย ใช่ เสิร์ฟปะ เนื้อข้าว
ไอ้จอนมึงทำอะไรอ่ะ
แป๊บ
ใครใคร
แล้วดับ
ใครถือใครถือ
ไฟ
เดี๋ยว
แป๊บ
เดี๋ยวนะใคร
จอนไอ้
ถือถังใครถือถังดับเพลิงมันไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูดับไฟนี่ไงดับไฟ
แบบเหี้ยอะไร
นั่นมันไม่ได้ ไฟโค้งไฟอ้างดาวมัน เห็ดอ่ะใส่บริโต้เอา
ไก่
อ้าว อ้าวเดินไถกันเฉยบริโต้ไก่จะไหม้แล้ว
อย่างแรกเลยคือบอกให้เฮียจอนหยุด
กดดันมันกดดันมัน
ไง มันก็ต้องดับเพลิงปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
หรือไม่ต้อง
ทำไม
ยังไงนะกูเบอร์เนโต้ใส่ข้าวแล้วกูต้องยังไงต่อนะ
โอเคมา เนี่ย แล้วก็เดินวนตามเหมือนไอ้เห็ดจอนมึงเอา บริโต้ใส่ข้าวใส่เห็ด มาใส่ไก่มึงเอาบริโต้ใส่ข้าวไม่ใช่ อย่าโอเคอย่างเงี้ยเดินตามกูเนี่ยดูตึ๊ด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  เห็ดกับมึงใช่ปะ
อ่า
โอเคอ่ะใส่เห็ดก่อนอึ๊บวางก่อนเดินแล้วก็วนเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เอ้า
เอาแบบมึงเลยใช่ไหมนนท์
ใช่
เอาแบบมึงเลยใช่ไหมเพื่อน
แย่ชิบ แต่ไม่ได้เดี๋ยวขอทำเบอร์เกอร์ธรรมดาก่อน อีกแล้วจอนช่วยกูด้วยกูโดนขัง
โอ้
อืม
อาร์ตก็โดนขัง อาร์ตบอกกูโดนขังยังไม่หมดเลย ปึ๊บ อาเซอ
อืมอืม
ร์ ต่อไป ตรงไหนอีกเนี่ย
อืมอืม
โอชีสอยู่ไหนวะชีส
ดีมากจอน ชีอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมอืม อืมอืม
จานยังไม่ได้ โอ้เชฟอาร์ตถึงกับโยนผลไม้อัดกำแพงมาแล้วเฮ้ย อารมณ์ไม่ดีจัด ไก่ไม่ได้หั่นเลยเย้ยเอาไอ้เหี้ยจาน ใครชนเนื้อตก ไก่ เอาเลื่อนเอ้าล่วง
นะ
วันไรแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นความวันไรแล้ว
โอ้เลื่อนซ้ายหน่อยเลื่อนซ้ายหน่อยเลื่อนซ้ายหน่อย
อันนี้ ขวาไอ้เหี้ยนี่ลงพิษอีกแล้ว
เออครับขวาขวาขวา เหนื่อยไม่ได้ย่าง
จานเอาจานไปล้างด้วย
จริงๆกูว่า
ฮะเอาจานไปล้างด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แฟน ล้างจาน แก๊กก็แก๊กแบบกดดันเนาะยืนดูกูล้างจานอะกดดันเนาะดูเมื่อกี้ เนื้อ
เนื้อ
ลากกูหมายถึงเนื้อที่ไม่ยก
อ๋อ
ใครมาเข้า อ่ะอ๋อ
กู
เอาทำไมเข้ามาได้งั้นแหละพี่เอาไก่เอาไก่เอาข้าวเบอร์รี่
ไก่ไก่
เนื้อ
โต้
ไก่
เนื้อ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 
ไก่ข้าว โอเค
เนื้อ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 
เหนือ
ขวา
ขวาขวาขวา
เลยเออ กูไม่แปลกใจทำไม
เดี๋ยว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 
เนื้อหั่น